เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมไซล่ายินดีต้อนรับเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมา รีวิวนะครับผมกล้อง Leupold นะครับหรือ Leupold นะครับที่หลายๆท่านเรียกนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูรุ่นกันเลยครับว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับนี่ครับรุ่นนะครับ หนึ่งจุดห้าขีดห้าคูณยี่สิบ นะครับผมตัวนี้เป็นกล้องยิงเร็ว นะครับผม นี่นะครับผมสินค้าเข้ามาแล้วนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่หาอยู่นะครับผม กล้องยิงเร็วนะครับราคาไม่แรงนะครับตัวนี้ภูมิใจนำเสนอเลยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวกล้องกันเลยครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ตัวกล้องก็แถม ฝาปิดหัวท้ายนะครับแบบซิลิโคนนะครับให้นะครับหนึ่งตัวนะครับ อย่างดีเลยนะครับซิลิโคนนี่นะครับ นี่นะครับผม โอเค ส่วนตัวกล้องนะครับหน้าเลนส์จะอยู่ที่ยี่สิบมิลนะครับผม นี่นะครับมีวงแหวนให้นะครับสวยงามมากนะครับตัวนี้ ท่อจะเป็นท่อแบบ ยี่สิบห้าจุดสี่ มิลนะครับผม การปรับนะครับบนล่างนะครับซ้ายขวานะครับจะเป็นแบบปรับในนะครับผมนี่นะครับ ปรับในก็หมุนออกแบบนี้นะครับผมวิธีการปรับนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ปรับได้เลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับแน่นกึกนะครับผมของ Leupold ตัวนี้นะครับผม สินค้าเป็นสินค้าสำเนานะครับผม นี่นะครับ แน่นมากนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ใครหาอยู่ก็ ตัวนี้เลยนะครับผม นำเสนอเลยนะครับผม โอเคนะครับ ปรับเสร็จก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับผม ส่วนนะครับผมการซูมนะครับการซูมจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เท่าของสายตานะครับถึง ห้า เท่าของสายตานะครับผม นี่นะครับ สวยงามนะครับผมกล้อง Leupold นะครับผมหรือ Leupold นะครับผม ด้านหลังปรับสายตาได้นะครับผมท่านที่มีปัญหาเรื่องสายตาไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลนะครับผมปรับได้นะครับผมปรับให้เข้ากับสายตาของท่านได้นะครับตัวนี้นะครับผม ถึกๆทนๆกันไปเลยนะครับตัวนี้นะครับผม เรียกได้ว่าแจ่มมากนะครับผมสำหรับกล้องยิงเร็วนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของเส้นเล็งนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผมเส้นเล็งใสมากนะครับใสแจ๋วมากเลยนะครับตัวนี้นะครับผม นี่นะครับเห็นชัดกันไหมครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม นี่นะครับเส้นเล็งก็จะมิลดอทนะครับเป็นเส้นเล็งมิลดอทแบบไข่ปลานะครับผม ใสแจ๋วนะครับผมเส้นเล็งนะครับ โอเคนะครับผมเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับเผื่อกระสุนตกไกลตกใกล้ได้นะครับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ อ่ะเป็นกล้องยิงเร็วอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่นำเสนอนะครับผม แข็งแรงทนทานนะครับถึกทนแน่นอนนะครับผม ส่วนของแถมนะครับก็จะมีขาจับรางนะครับผมแบบสิบเอ็ดมิลทรงสูงนะครับผม ข้างบนก็จะเป็นน็อตสี่ตัวนะครับผมข้างล่างก็จะเป็นน็อตสองตัวนะครับเพื่อนๆพี่ๆโอเคนะครับ ประแจ L นะครับผม ครบพร้อมใช้กันเลยทีเดียวนะครับผม โอเคนะครับนี่ก็จะเป็น ฝาปิดหัวท้ายแบบซิลิโคนนะครับแถมให้อีกหนึ่งตัวนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น เอกสารนะครับคู่มือการใช้งานนะครับผมของกล้องนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับมีสองใบนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่ ผ้าเช็ดเลนส์นะครับผมแถมให้อีกหนึ่งพื้น นะครับผม โอเคนะครับ ส่วนราคานะครับของกล้องตัวนี้นะครับผม วันนี้ผมจะมาจัดโปรนะครับปกติราคาจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมแต่วันนี้ผมไม่ขายนะครับ ผมจะขายเพียงราคานะครับผม สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับผมค่าพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมสินค้ามีรับประกันสามสิบวันนะครับหากเสียหรือชำรุดภายในสามสิบวันนะครับ ทางร้านเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับผมกล้ารับประกันกันแบบนี้เลยนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อมาที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับทักมาสอบถามกันได้นะครับผมวันนี้ก็ขอจบรีวิวเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ